ขันให้ขันอันแน่นครับ
ขันเข้าขันเข้าฝั่งนู้น
ไปฝั่งนี้ ใช่ขันแน่น
ถ้าถอดฝั่งนี้
ครับผมถ้าถอดฝั่งนี้
โอเคแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันต้อง
เกียวซ้าย
ซ้าย
เกียวซ้ายเกียวขวา
หันไปด้านหลังเหมือนกันนะ
ก็คือมาด้านนี้ถอด
ครับ
มาด้านนี้ถอด
ครับผม
ด้านด้านนั้นใส่เข้าไป
ครับด้านนี้ใส่ขันแน่น
ไปข้างหน้าคือแน่น
ครับผม แน่น
อ๋อ
ไปด้านหลังคือคลายออกครับ
ด้านหลังคือคลายออกและอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ก็ไปด้านหลัง
อันนี้ ไปด้านหลังคือคือแน่น
คือคลายครับ
คือคลายออกไปด้านหลังคือคลายโอเคเข้าใจละ
ครับ ไปด้านหน้าก็คือแน่น
โอเคโอเค อ๋อ
ถ้ารู้เกียวอะกด ยกเว้นไม่รู้เกียวอะกดไปมันได้ไม่ออก
อืมโอเคครับครับขอบคุณครับ